0-0
0-0นะครับ เจ้าจีนเสิร์ฟไป โจยโสว่ายังไงโอ้โหเจ้าโปยเตดีนะครับ
เปลี่ยนทรง
วันนี้นะครับดูเกม
0-0
0-0นะครับ โจยโสตัดขวามาลูกดีนะครับ
1-0
1-0นะครับ โจยโสตัดดอดมาลูกนี้ เจ้าจีน
เสีย
เสียนะครับ
อุดรนะครับโดนตะข่ายยโสธรได้แต้ม
2-0นะครับ
2-0
2-0นะครับ เจ้าโจยโส
เปลี่ยน 0-2
นะครับลูกนี้นะ 0-2ครับ เจ้าจีนตัดขวามาโอ้โหตัดได้ดีมากครับลูกนี้เป็นแต้มเลยนะครับ
อุดรได้แต้ม 1-2
1-2ครับ
เปลี่ยนทรง
อีกนิดเดียวนะครับ นะครับ
2-1
จีนเอิร์ธอุดรนะครับ 2-1นะครับ เข้ามาแล้วฝากกดแชร์ด้วยนะครับ เอาสะดุดหน่อยเจ้าจีนเตะซันแบ็กลูกนี้
ลูกออก
ลูกออกนะครับ
ยโสธรได้แต้ม 3-1
3-1ครับ เจ้าโจตัดขวา
เสีย ยโสธรเข้าเส้นส่ง เปลี่ยนทรง
เลยเส้นนะครับ เลยเส้นนะครับ
1-3
1-3ครับ
ลูกออก
อีกนิดเดียวนะครับ น้ำหนักดีมากครับ
3-1
3-1ครับ เจ้าโจ ทำเหมือนเดิมนะครับ เจ้าจีนยกสวยลูกนี้ โอ้โหเรียบร้อยครับ เจ้าเอิร์ธนะครับเตะหายนะครับ
เปลี่ยนทรง
ไม่ได้เกี่ยวนะครับ
1-3
1-3ครับ เจ้าจีนตัดขวาอีกแล้วเจ้าโปสะดุดนิดหน่อย เจ้ายกขึ้นได้
เปลี่ยนทรง
แก้ไขดีๆนะครับ
3-1
3-1ครับ มาดูโจยโสตัดสายมาเอาเจ้าเอิร์ธเปิดได้ เจ้าจีนยกสวยลูกนี้ เรียบร้อยครับ
เปลี่ยนทรง
นะครับ คุณลูกปลานะครับ
1
อ่านหนังสือหรือยังนะครับ ยิงขวดเน็ตได้ดีนะครับ เจ้าโจยกสวยลูกนี้กำพลเตะหายนะครับลูกนี้
เปลี่ยนทรง 3-1
3-1ครับ ตัวตัดขวามา เจ้าจีนยกสวยลูกนี้ เรียบร้อยนะครับ โอ้โหลื่นนะครับเห็นไหมครับนะครับ
เปลี่ยนทรง 1-3
ตกลงกันได้แล้วนะครับ1-3นะครับ ถือว่าห่างอยู่2แต้ม เจ้าโปยโสเรียบร้อยนะครับ
เปลี่ยน 3-1
3-1ครับ ภาพเสียงชัดเจนดีหรือไม่นะครับช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ เจ้าจีนยกสวยลูกนี้ เรียบร้อย
เสีย 1-3
1-3ครับ ตัดขวาไปอีกแล้วนะครับ เจ้าโจยกสวยลูกนี้ โอ้โห
ลูกดีเปลี่ยนทรง
กำพลแสวงแก้วนะครับ
3-1
3-1ครับ เจ้าโจตัดขวามาอีกแล้ว เจ้าจีนหนึ่ง ยกสวยลูกนี้เจ้าเอิร์ธเรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องเกี่ยวนะครับ
1-3
1-3ครับ ตัดขวาเรียบร้อยเลยนะครับโอ้โห
อุดรได้แต้ม 2-3
2-3ครับ นอกท่วมนะครับคู่นี้นะครับ เจ้าโจยกโส ยกสวยนะครับเรียบร้อยเลยนะครับ
3-2
3-2ครับมาดูโจยะโสตัดขวาอีกแล้วออกครับลูกนี้
2-3
2-3ครับ ยกขึ้นมาโอ้โหเจ้าโปเตะไม่ข้ามนะครับเจ้ากำพลนะครับ
อุดรธานีได้แต้ม 3-3
3-3ครับ ตัดสายไปเอาเจ้าโจเปิดขึ้นได้ยกสวยมาเจ้ากำพลเรียบร้อยนะครับ3เท่ากันนะครับสกอร์ตอนนี้นะตัดสายมาเจ้าเอิร์ธเปิดได้เจ้าจีนยกสวยลูกนี้เรียบร้อยนะครับไม่ต้องเกี่ยวนะครับ มีการเจ็บเกิดขึ้นนะครับ
3-3
ลูกโป่งสวรรค์นะครับลูกนี้ เจ้าโจ ยกสายสวยๆเรียบร้อยนะครับ3เท่ากันครับ โจยโสตัดเข้าช่องกลางมาเจ้าจีนเปิดได้ฉกสวยเรียบร้อยนะครับ
ลูกออก
ลูกออกนะครับ
4-3
คำตัดสินนะครับ สิ้นสุดที่กรรมการนะครับ นักกีฬาต้องเชื่อฟังนะครับ ยกสวยมากนะครับ
เปลี่ยนทรง
นิ่มจริงๆนะครับเจ้าจีนยก แล้วนะครับ
3-4
3-4นะครับตัดขวาไปเจ้าโป้ยสะดุดนิดหน่อยนะครับ ลูกนี้ เรียบร้อยหรือเปล่าเรียบร้อยครับ
4-3
4-3ครับ หลอกหน้าเท้าได้สวยนะครับเจ้าเอิร์ธขอเล่นเองลูกนี้ เรียบร้อยนะครับ เจ้าเอิร์ธจะขอแก้มืออีกครั้งหนึ่งนะครับ
3-4
มีนะครับมีคู่ในรายการนะครับอีกหนึ่งคู่นะครับที่เป็นหนุ่มนิรนามนะครับต่อ
เสีย
แบงค์ต้อม2-1 นะครับ
ยโสธรถูกข่ายอุดรได้แต้ม
ต้อมแบงค์ ครับ
4-4
4เท่ากันนะครับ เอาโหเปิดนิ่มมากเจ้าโจก็นิ่งเหมือนกันนะเรียบร้อยนะครับหัวระเบิดนะครับเจ้าโป้ยนะครับไม่มาแล้วนะครับฟอร์ดเลน4เท่ากันครับ ตัดเข้าช่องกลางไปเอาเจ้าโป้เปิดไม่ออกเท่าไหร่แต่แก้ไขได้ดีเอาติดเกี่ยวเจ้ากินเฉยโอ้โหเจ้าโจขอเล่นเองลูกนี้ ไม่ข้ามนะครับโอ้โห
อุดรได้แต้ม
หนึบกันจริงนะครับ
5-4
ประกาศให้ฟังนะครับ ต้องขออภัยจริงๆนะครับ ยกขึ้นมาลูกนี้
4-5
เจ้าเอิร์ธเตะหายนะครับ
เปลี่ยนทรง 5-4
เห็นอะไรล่ะ
ลูกออก
4-5ครับ เจ้าโจโยงหลังมาเจ้าเอิร์ธเปิดได้นะครับเจ้าจีนโอ้โหยกนิ่มๆเลยนะครับเจ้าจีนเอ้าติดเกี่ยวเจ้าโป้ยนะครับลูกนี้โอ้ยน่าเสียดายนะครับลูกนี้โอ้โห
เปลี่ยนส่งนะ 5-4
5-4ครับ เอาเจ้าโจหลุดจนได้นะครับสายนะครับ
อุดร นักกีฬาเปลี่ยนแดน
6-4ครับ
ลูกออก
ตัดสายออกไปนะครับ
4-6
4-6ครับมาดูเกมเสิร์ฟเจ้าโจยโสเอ้าเสิร์ฟตัดยอดไป ลูกนี้เจ้าเอิร์ธว่าไงลูกนี้ เรียบร้อยปักเข้าไปนะครับ
6-4
ครับ
ต่อ 6
พี่ประสิทธิ์นะครับ4-6นะครับฝากกดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับลูกนี้เจ้าเอิร์ธเรียบร้อยนะครับโอ้โห
พร้อมนะครับ
ก็มาถ่ายอยากให้คนชมเยอะๆนะครับ
6-4
FC ผมโป้ครับ <laughs> ครับขอบคุณครับนะฝากกดแชร์ด้วยนะครับเรียบร้อยนะโปยโสนะครับ
เปลี่ยนส่งครับ 4-6
4-6ครับ โอ้โห
เสิร์ฟดียโสธรได้แต้ม
ได้ผลดีจริงๆนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ5-6ครับเจ้าโจ เสิร์ฟตัดเข้าช่องกลางเอาเจ้าจีนหลุด ยังอยู่นะครับต้องแก้ไขนะครับมาแล้ว1โจ2 free ball หรือเปล่าลูกนี้ เรียบร้อยนะครับมาแล้วนะครับ
ทรได้6-6
6เท่ากันครับมาดูเจ้าโจยโสเอาตัดขวาไปเอาเจ้าจีนหลุดจนได้นะครับเอาแล้วนะครับ
ยโสธร6
ขอโทษแล้วใครเจ้า ผู้สาวสองคนหนึ่งใครเจ้าโม่ยาสูบ
ลูกออก
6-7นะครับ เจ้าโปยโส เรียบร้อยนะครับ7-6ครับ มาดูเกมเสิร์ฟเจ้า โจยโส เสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ
ที่
6-7นะครับเอาโยงหลังมาเจ้าโป้หนึ่งเอาสะดุดนิดหน่อยนะครับยกขึ้นสวยลูกนี้ตีหัวเอาเรียบร้อยนะครับ ลานะครับวันนี้นะครับ คู่เอกจังมงครับผม คู่เอกนะครับ คือตอนนี้ก็ คือเขา
เปลี่ยนทรง
หรือโป้นะครับ
6-7
คอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะครับ
เปลี่ยนทรงครับ
โป้ยหรือทีมงานยโสนะครับ
7-6
โอ้ขอบคุณครับคุณอุยครับขอบคุณครับนะครับ เจ้าโจตัดเข้ากลางไปเอาเจ้าจีนเปิดได้เอาโหยกซ้ายมาเจ้าเอิร์ธเรียบร้อยนะครับเจ้าเอิร์ธนะครับ
เปลี่ยนทรง
ถึงหมดแล้วนะครับ
6-7
6-7ครับ สวัสดีท่านผู้ชม31 user นะครับ เจ้าโจยกสวยลูกนี้เรียบร้อยนะครับ สนามเริ่มแห้งแล้วนะครับ
7-6
7-6ครับมาดูเจ้าโจยโสตัดขวาไปเจ้าจีนหลุดเอายังกลับมาได้ครับลูกนี้เรียบร้อยครับ เฮ้ย
6-7
ขอยืมโทรศัพท์หน่อยดู
ลูกดี อุดรได้แต้ม
คือพี่นกกล้องเห็ด
7-7
ถ้าข้ามมาเรียบร้อยเลยนะครับ
ต่อ7
7เท่ากันครับ เจ้าจีนยกสวยเรียบร้อยเลยนะครับเกือบโดนเกี่ยวแล้วนะครับ ครับตะกร้อบ้านลุยสารบ้านเฮานะครับชื่อเดียวกันนะครับ เจ้าโปยเปิดลูกนี้เรียบร้อยนะครับ
โอ้โห
กาโต้เหรอต้องขออภัยนะครับถ้าอ่านชื่อผิดนะครับ เรียบร้อยโอ้โหปาดแรงมากนะครับ เจ้า เอกนะครับ
7 เท่ากัน
เป็นนกกล้องนะครับ กับ ทีมงานหนุ่มนิรนามนะครับนะ ก็ขอเปิดตัวเลยแล้วกันนะครับ ทีมงานหนุ่มนิรนามก็เจ้าเมฆกับ
เท่ากัน
น่าจะเป็นเจ้าเข้มหรือเปล่านะครับ เจ้าจีนเปิดได้ลูกนี้ว่าไง เจ้าเอิร์ธเรียบร้อยนะครับ โอ้โห
7-7
หนุ่มนิรนามมีหนึ่งคนนะครับก็เขาขอนะครับ ให้ลงเตะก่อนนะครับ
เปลี่ยนทรง
นักกีฬาแล้วก็แอดมินด้วยนะครับตัดหยอดไปลูกนี้เจ้าจีนยกขึ้นมา เจ้าเอิร์ธเรียบร้อยนะครับ
7-7
7เท่ากันครับเจ้าจีนตัดสายมาเจ้าโจโอ้ยสะดุดนะครับ โอ้โหลื่นนะครับเจ้าโจนะครับ
เสิร์ฟดี อุดรธานีได้แต้ม
8-7นะครับ เจ้าโจหนึ่งยกโอ้ยสะดุดแล้ว โอ้โหแก้ไขได้ดีสุดยอดนะครับ
ลูกดี
เจ้าโปย
เปลี่ยนทรง 7-8
7-8นะครับ เจ้าโจยโส วัดหัวเน็ตเลยนะครับ ไม่ข้ามนะครับน่าเสียดายนะครับ
8
ตะกร้อบ้านๆลุยสานบ้านเฮานะครับ ชื่อช่องเดียวกันนะครับ โอ้โหเสิร์ฟดีมากนะครับ เจ้าจีนนะครับ ยกขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ
เปลี่ยนทรง
แรงเยอะไม่ได้นะครับ
7-8
7-8นะครับ ตามอยู่1แต้มนะครับ เจ้าโจนะครับ เจ้าจีนยกสวยเจ้าเอิร์ธเรียบร้อยนะครับ
8-7
8-7นะครับ สกอร์เจ้าจีนเสิร์ฟตัดสายไปอีกแล้ว เจ้าโจหนึ่ง ยกสวยโอ้โหเรียบร้อยสิครับแบบนี้นะครับ ใครจะรับครับ
7
เครื่องพอมันสนามเมือนท่านหัวแห้งเลยเนี่ยแมนบ่ เนาะ ลูกออกนะครับ
8-7
8-7ครับ ตัดขวามาเอาเจ้าโปยก เจ้าโจยกสวยเอ้าล้น
เปลี่ยนทรง
ตามได้เฉยนะครับโอ้โหเจ้าโจนะครับ
8
7-8เอาตัดเข้าช่องกลางเจ้าจีนหนึ่งยกสวยมาก เกือบโดนเกี่ยวแล้วนะครับ
7
8-7ครับ ปีกตะข่ายมายังได้นะครับเจ้าโจยกสวย เรียบร้อยโอ้โห
7-8
7-8นะครับ เจ้าเมฆไม่มีเดี่ยวนะครับ วันนี้นะครับ 8-7นะครับ เอาเจ้าโพสะดุด โอ้โห ยังได้นะครับ
เปลี่ยนทรงครับ
ในรายการนะครับ มาทันครับคำเขื่อนแก้วนะครับขี่รถหน้าจะประมาณชั่วโมงนะครับชั่วโมงเศษ8-7นะครับเพราะว่าคู่อื่นยังไม่พร้อมโอ้โหพี่ตาข่ายเรียบร้อยเลยนะครับเจ้าจีนนะครับเสิร์ฟดีมาก
อุดรได้แต้ม 9-7
9-7นะครับโอ้โหเอาอีกแล้วลูกหนึ่งนะครับโอ้โห
เสิร์ฟดีอุดรธานีได้แต้ม10-7
10-7นะครับเอา1 2โจยโสยกห่างไปหน่อย แก้ไขได้ดีนะครับ
เปลี่ยนทรง7-10
7-10ครับ เสิร์ฟออกนะครับ
ลูกออก10-7
10-7นะครับ เสียโดขอ1แชร์นะครับโอ้โห
สีนะ
เป็นแต้มอีกแล้วนะ
อุดรได้แต้ม 7
11-7นะครับ เจ้าโจยกสวยลูกนี้ ฟรีบอลโอ้โดนตัวนะครับลูกนี้นะครับ
7-11
7-11นะครับ โป้ยขอเสิร์ฟเองนะครับลูกนี้เจ้าจีนขอเล่นเองบ้างโอ้โหเหนือชั้นนะครับลูกนี้นะครับตัวนี้นะครับจีนนะครับ
11 7
11-7ครับลูกออกนะครับ
ออก
เจ้าโป้ยตัดสายไปเจ้าจีนยกสวยมาก เรียบร้อยครับแบบนี้นะครับ 11-7ครับ โอ
เป็นทีเกมอุดร้ธานีนะครับชนะยโสธรด้วยสกอร์
เรียบร้อยนะครับ
12-7 นะครับ
เป็นอุดรธานีนะครับเอาชนะไปด้วยสกอร์ 12-7 นะครับ